แต่งงานกันมาตั้งแต่ อายุ19นะถึงเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันเลย
ครับ อืม
เพราะว่าภรรยาผมเนี่ยเป็นคนที่ดีดีมาก
ครับ
เขาเป็นคนที่ว่าจุกจิกจุกจิก
อืม
เขาจะตามใจผมตลอด เขาจะตามใจผมแบบว่าถ้าผมจะทำอะไรแล้วเขาจะไม่ขัด
อืม
เขาจะไม่ขัดเขาไม่ค่อยว่าเอาน้ำเอาอะไรให้ผม
อืม ดูแลอย่างดีเลย
ดูแลอย่างดี
อืม
ตั้งแต่แต่งกันมาก็เคยบ่เคยผิดกันกำเตี่ย แต่เปิ้นถ้าเปิ้นหยังมาเฮาก็บ่ต้องสนเปิ้นเนาะ ปล่อยเปิ้นนี่นะ เจ้าก็คิดจังอี้อะ จนมาบัดนี้บอกลูกสอนลูกด้วยลูก อดทนเอาป่อเปิ้นคนจะอี้ถ้าแต่เปิ้นโมโหก็ย้อนเปิ้นฮักนั่นเนาะ สอนลูกลูกก็เต้าได้ดิบได้ดีต่ำเดียว
อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้มีลูกด้วยกันกี่คนครับ
ครับ ครับผม สองคนครับ
สองคน
สองคน
ลูกเป็นไงบ้างครับทั้งสองคน
สองคนก็ ตอนเรียนก็ เรียนอยู่ดีดีอยู่แต่ว่าเขา
อืม
ไม่ไปสอบนะไม่ค่อยสอบไม่ชอบด้านราชการ
อืม ครับ
เขาไม่ชอบด้านนี้ไปสอบทีตรงที่ไม่ได้เขาก็ไม่สอบอีก
อืม
ก็ไปในด้านเขาที่เขาชอบเนาะ
ครับ
ในด้านทางธุรกิจ
คือว่าคุณพ่อผมเนี่ยเป็น นักสู้ที่ดีมากนะครับผมคิดว่าตั้งแต่พ่อให้กำเนิดผมมา ผมรู้สึกภาคภูมิใจพ่อผมมาก ตั้งแต่พ่อผม คลอดผมมากับให้กำเนิดผมมาปุ๊บผมไม่เคยเห็น พ่อผมเดินเลย ครับไม่เห็นพ่อผมเดินปุ๊บผมรู้สึกว่าพ่อผมแบบทุ่มเท ให้กับหน้าที่การงานมาก จนแบบ รับข้าราชการเป็นทหาร ตั้งแต่ต้นมา ก็ได้แบบ สูญเสีย ทางร่างกายไปขาทั้งสองข้างก็พิการ แต่พ่อผม ก็ยังสู้ ทั้งที่ ขาที่เดินไม่ได้ ขาที่เดินไม่ได้แล้วก็ประกอบกับ บางครั้ง กิจวัตรประจำวันนี่ก็ทำตัวเองก็ลำบากอยู่แล้ว พ่อก็สามารถ ที่จะมีแบบ จิตใจนักสู้ สามารถสู้ เพื่อสังคม และเพื่อครอบครัวและเป็น หัวหน้าผู้นำครอบครัวที่ดีมาก ผมภูมิใจ ในจุดนี้มาก ที่พ่อผมทำได้
คุณผู้ชมครับสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่เล็กที่สุดครับ แต่สถาบันครอบครัว ให้ในเรื่องของแรงผลักดัน เรื่องของกำลังใจได้ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ และนี่แหละครับที่ทำให้หมวดเดินสามารถฝ่าฟันทุกอุปสรรคครับมาจนถึงทุกวันนี้ได้ แล้ววันนี้ผมได้รับภารกิจจากท่านอาจารย์วิริยะครับ
ครับผม
ให้มาเก็บเกี่ยวความรู้ในเรื่องของการทำเห็ดให้ได้มากที่สุดแล้วก็เอาเห็ดไปฝากท่านอาจารย์ด้วย
ครับผม
ผมจะรบกวนหมวดเดิน
ครับ
สอนแล้วก็รับผมเป็นลูกศิษย์สักคนหนึ่งได้ไหมครับ
ครับผมได้ครับ
ได้นะครับ
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเห็ดกันนะครับ
ครับผม
ไปเลยครับ และตอนนี้หมวดเดินก็เตรียมพร้อมในชุดพร้อมลุยแล้วนะครับแล้วผมก็พร้อมที่จะไปเรียนวิชาการเพาะเห็ดกับอาจารย์พิเศษของผมกันแล้วนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมครับตามผมไปพร้อมๆกันเลยครับไปเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปัจจุบันการเพาะเห็ดนับว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวที่สามารถทำได้และมีผลผลิตดี เพราะมีขบวนการการผลิตก้อนเห็ดสำเร็จที่บรรจุเชื้อเห็ดพร้อมปลูกได้เอง โดยเพียงนำก้อนเห็ดที่เชื้อเดินเต็มก้อนแล้ว ที่ผ่านขบวนการเติมเชื้อเห็ดและมาวางเรียงกันไว้ในที่ปิดมิดชิด อย่าให้โดนแสงแดด รดน้ำเช้าเย็นทุกวัน ไม่ถึงเดือนครับ ดอกเห็ดก็จะออกมา สามารถนำเก็บไปจำหน่ายได้อย่างต่อเนื่อง เป็นเวลานานถึง 3-4 เดือนเลยครับ
จากส่วนผสมทั้งหมดนะครับที่ถูกผสมไว้ในนี้ก็มีทั้งขี้เลื่อยมี แกลบ มีปูนขาว นะครับแล้วก็มีดีเกลือ นะครับแล้วก็ ข้าวแป้ง
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวนะครับผสมลงในนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วก็เอามายัดใส่ถุงแบบนี้นะครับก็จะกลายเป็นก้อนสำหรับที่จะนำเอาไปเพาะเห็ดครับ อันนี้คือฝีมือของผมนะครับเป็นไงบ้างครับหมดเดิน
ดีแล้วครับดีแล้วใช้ได้แล้วครับได้แล้ว
ดีนะครับ หลังจากที่ได้ทำการนำเอาส่วนผสมนะครับมาอัดก้อนแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือจะนำมาอบไอน้ำเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อจะใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงครับ
เราคุยกันก่อนจากแผนงานโครงการที่เราทำในชุมชน จากโครงการ CBR เรามีการทำแผนพอทำแผนปั๊บรู้ความต้องการ เราก็หางบมาสนับสนุนโดยใช้งบจังหวัด งบพัฒนาจังหวัดตัวหนึ่งหรือว่างบจาก สำนักงานส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเข้ามาให้การสนับสนุน แล้วเกิดการขยายเครือข่ายออกไป เพราะว่าณวันหนึ่งคนพิการก็สภาพร่างกายก็จะทรุดโทรมไปแต่ความรู้เนี่ยถ้าขยายออกไปแล้ว เป็นการเปิดโอกาสให้คนพิการอื่นๆหรือว่าครอบครัว ของคนพิการเนี่ยได้มีอาชีพได้มีรายได้ทำแล้วมีผลกำไร แล้วก็มีความยั่งยืน
การสร้างอาชีพของคนพิการในชุมชน ถือเป็นการพัฒนาศักยภาพของคนพิการ ที่เกิดจากการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยใช้ทรัพยากรและสถานที่ภายในชุมชนเป็นกลไกหลัก เพื่อให้คนพิการในชุมชนมีการรวมกลุ่มกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ผลิตเห็ดออกจำหน่าย จนเกิดการเพิ่มพูนรายได้ ซึ่งจะทำให้กลุ่มผู้พิการในชุมชนมีความเข้มแข็งในที่สุดครับ
หลังจากที่เราได้ทำทุกขั้นตอนที่ได้ชมมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับสุดท้ายก็กลายมาเป็นดอกเห็ดพร้อมรับประทานแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้หมวดเดินก็คือ ไม่ได้ที่จะเพาะเห็ด มาเป็นดอกแบบนี้แล้วก็คือจะขายเฉพาะ
ครับผม เป็นก้อนเป็นก้อนนะ
ก้อนที่ใส่เชื้อลงไปเรียบร้อยให้กับชาวบ้าน
ครับผม
และที่สำคัญนะครับทางหมวดเดินเนี่ยก็ได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของการเป็นจิตอาสาที่จะแบ่งปันความรู้ทั้งหมดนี้นะครับในเรื่องของการเพาะเห็ดเนี่ยให้กับชาวบ้านแล้วก็รวมถึงคนพิการด้วย
ครับผม
ได้มีอาชีพในการทำงาน
ครับผม
นะครับในส่วนตัวผมนะครับภารกิจที่รับมอบหมายจากท่านอาจารย์วิริยะนะครับ ผมคงจะไม่ทำทุกขั้นตอนนะผมขออนุญาตซื้อ
จัดไป
ก้อนที่มันเป็นดอกแบบนี้ไปเลยได้ไหมครับ
ครับได้ครับได้
เดี๋ยวไว้ให้อาจารย์วิริยะ
ครับผม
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 เราได้ออกเดินทางเพื่อไปเยี่ยมบ้านกลุ่มสมาชิกเพาะเห็ดกันต่อครับ ซึ่งอาชีพนี้คนพิการเองสามารถทำเองที่บ้านได้ ไม่มีการจำกัดเวลา จะทำเมื่อไหร่ก็ได้ หมวดเดินเองได้ชักชวนเพื่อนคนพิการเหล่านั้น ให้เข้ามารวมกลุ่มในการเพาะเห็ดด้วยกัน ทั้งจากหมู่บ้านเดียวกันและต่างหมู่บ้านจำนวนประมาณ 30 คนครับ โดยใช้บ้านของหมวดเดินเป็นที่ทำการกลุ่มสมาชิก ให้คำปรึกษาต่างๆ แก่สมาชิกครับ
ก่อนหน้านี้คุณพัฒธิพรนี่ทำอาชีพอะไรมาก่อน
ก่อนหน้านี้ประกอบอาชีพซ่อมโทรศัพท์มือถือค่ะ แต่จากเนื่องจากปัจจุบันอะไหล่แพงขึ้นแต่โทรศัพท์ถูกลง
ครับ ก็เลยเลิกทำ
ก็เลยเลิกทำเพราะไม่ค่อยมีใครซ่อม
แล้วมาประกอบอาชีพการเพาะเห็ดได้ยังไงสนใจตรงไหนถึงได้มาประกอบอาชีพเพาะเห็ด
ตอนแรกสถานีอนามัยเขาแนะนำมา
ครับ
ก็เลยลอง ไปดู ไปดูของลุงเดิน แล้วเห็นลุงเดินทำก็เลยซื้อก้อนจากลุงเดินมาก่อน ตอนแรกซื้อก้อนจากลุงเดินมา
ครับ
ทำเออก็เห็นเข้าท่า เพราะว่าขายได้ทุกวัน ได้เก็บทุกวัน
ครับ โรงเพาะเห็ดที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้คือเป็นของคุณพัฒธิพรเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะเป็นของ
ออกมาทำเองใช่ไหมฮะ
เอามาทำเองค่ะ
กี่ปีแล้วครับตั้งแต่เริ่มต้นถึงตอนนี้
3-4 ปีแล้วค่ะ
3-4 ปี
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับอาชีพการซ่อมโทรศัพท์ก่อนหน้านี้กับการเพาะเห็ดตอนนี้แตกต่างแค่ไหน
แซ่อมโทรศัพท์ไม่ได้มีทุกวันค่ะ แต่พอเห็ดเราได้เก็บทุกวัน แล้วมีรายได้เข้ามาทุกวันค่ะ
อืมนะครับ
ค่ะ
ดิฉันก็อยากให้คนพิการนะคะที่ประกอบอาชีพอิสระ ก็อยากให้ทำอย่างครบวงจรนะคะ อย่างหมวดเดินก็ทำตั้งแต่เพาะเชื้อเห็ดจนถึงผลิตเห็ดออกมาขาย จากนั้นก็ยังสอนคนพิการด้วยกันให้เพาะเห็ด เพื่อให้มีรายได้เลี้ยงดูตนเองนะคะ เดือนหนึ่งก็ร่วม10,000 บาท เมื่อคนพิการสามารถเพาะเห็ดขายได้หลายครอบครัว หมวดเดินก็ต้องเร่งผลิตถุงเชื้อเห็ด